สวัสดีนะครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่องหมอโต๊ดเก้าหนึ่งห้า Tarot นะครับหมอโต๊ดก็ขอสวัสดีกับชาวธาตุดินทุกๆท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมรับฟังช่องหมอโต๊ดและสนับสนุนและเป็นกำลังใจช่องกันนะครับ คลิปนี้เป็นคลิปพลังงานความรักช่วงนี้เป็นยังไงของชาวธาตุดินธาตุดินได้แก่ราศีกันย์ราศีพฤษภราศีมังกร ตั้งแต่วันที่สี่ถึงวันที่สิบห้าเมษายนปีสองพันห้าร้อยหกสิบแปด หมอโต๊ดอธิษฐานให้ดูได้ทั้งลัคนาและราศีเลยนะครับ หมอโต๊ดดูแบบโหราศาสตร์ไทยนะครับ วันที่ก็พิมพ์ไว้ใต้วิดีโอคลิปแล้ว พลังงานไพ่นี้เป็นไพ่ของโดยรวมนะครับ คงไม่ตรงกับทุกท่าน ดูเป็นแนวทางดูเป็นไกด์ไลน์จะดีที่สุด และไพ่นี้สามารถอ่านสลับกันได้ด้วยนะครับ สิ่งดีๆก็เก็บไว้ สิ่งไม่ดีก็ทิ้งไปนะครับ ขอไพ่สิบใบให้กับชาวธาตุดินกันย์พฤษภมังกรความรัก ช่วงนี้เป็นยังไงขอเช็คพลังงานไพ่ในตัวตนของคุณ เป็นไพ่ของเซลติคอส หมอโต๊ดอ่านตามพลังงานความหมายหน้าไพ่ที่ขึ้นมานะครับ ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์ เทพเทวาของคนที่เข้ามารับชมรับฟังขอเปิดพลังงานในตัวตนของคุณมีพลังงานไพ่ใบแรก เป็นพลังงานไพ่ Queen of Swords ราชินีสายลม ลมที่พัดผ่านก็เหมือนอุปสรรคที่ผ่านไปแล้วความพยายามความเด็ดเดี่ยวความเข้มแข็ง หรือกับสิ่งที่ผ่านมาคุณอาจจะเคยให้โอกาสกับใคร ไม่รู้ต่อกี่ครั้งต่อกี่ครั้งโอกาสที่มีไว้ให้คนเห็นค่าโอกาสที่มีไว้ให้คนไขว่คว้า คุณเป็นคนที่มีความเป็นผู้นำในตัวเองสูง The Sun ความสุข ความสมหวังความสำเร็จเป้าหมายแห่งชัยชนะความโดดเด่นความมีชื่อเสียงในแวดวงสังคมของคุณมีพลังงานไพ่ความอิสระรอยยิ้มความอบอุ่น คุณเป็นคนที่อยู่กับใครแล้วคุณสร้างความอบอุ่นให้กับคนรอบๆข้างของคุณมีพลังงานไพ่สิบถ้วย สิบถ้วยเป็นพลังงานไพ่ความเป็นครอบเป็นครัวความเติมเต็ม คุณเป็นคนที่มีความรับผิดชอบในหน้าที่การงานหรือการที่รับผิดชอบในเรื่องครอบครัวของคุณนะเป็นพลังงานไพ่การดูแลความห่วงใยคนในครอบครัวมีพลังงานไพ่การปิดกั้นการมีกำแพงการกลับมาคิดการกลับมาทบทวนหรือกับสิ่งที่ผ่านมาเคยผิดหวังเคยเสียใจกับเรื่องความรักยังไม่พร้อมที่จะเปิดใจให้กับใครที่เข้ามาในความรักความสัมพันธ์หรือเปล่านะมีพลังงานไพ่ The World การเรียนรู้ที่ไม่มีที่สิ้นสุดคือการที่เราหาโอกาสใหม่ๆ การเพิ่มศักยภาพให้กับตัวของเราเองนะ การหลุดพ้นหรือการหลุดพ้นออกจากอดีตที่ผ่านมา การหลุดพ้นเพื่อเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆ ความอบอุ่นในตัวของเราเองในวันที่สิ้นสุดโอกาสแห่งการเริ่มต้นความรักที่ดีในตอนนี้นะ มีพลังงานไพ่การแอบสืบการแอบส่องความดื้อความรั้นความเอาแต่ใจ หรือมีคนที่นิสัยเหมือนเด็กๆ หรือเป็นพลังงานการที่มีคนที่แอบมองอยากเข้ามาในความรักในความสัมพันธ์ หรือคนที่อายุน้อยกว่ากัน หรือคนที่อายุแตกต่างกันเจ็ดเหรียญการเฝ้ารอการรอคอย หรือมีคนที่ยังรอคอย กับอดีตที่ผ่านมา เป็นฝ่ายคุณที่ยังลืมเขาคนนั้น ในความรู้สึกไม่ได้ ทำไมยังถึงยังลืมเขาคนนั้น ในความรู้สึกไม่ได้ เพราะกับสิ่งที่ผ่านมา เป็นฝ่ายเราที่ดมบ่มเพาะ เป็นฝ่ายเราที่ดูแล เป็นฝ่ายเราที่ห่วงใย เป็นฝ่ายเราที่รักเขามากกว่า ในวันนั้นที่เขารักเรา Queen of Wands ราชินีไฟ คนที่มีเซนส์ คนที่มีลางสังหรณ์ คนที่มีสัมผัสพิเศษ คุณเป็นคนที่มีเซนส์แรง คุณเป็นคนที่อยากรู้ถึงเรื่องอนาคตในตัวของคุณเอง ในสิ่งที่คุณมุ่งหวัง ในสิ่งที่คุณตั้งใจ ในสิ่งที่คุณลงมือทำ หรือกับสิ่งที่ผ่านมา คุณอาจจะเรียนรู้ถึงนิสัยใจคอของคนที่อยู่ในความรัก ในความสัมพันธ์มาหมดแล้ว ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการกระทำของเขา คุณรู้ถึงจิตใจของเขา คุณรู้ถึงความคิดของเขา คุณรู้ถึงคำพูดโกหกของเขาด้วยก็ได้นะ มีพลังงานไพ่ในออฟวาน ในวันที่เราเดินถอย ในวันที่เราห่างไกล ในวันที่ต่างกันโดยระยะทาง หรือมีคนที่ห่างไกล หรือมีคนที่ต่างกันโดยระยะทาง เข้ามาในความรัก ในความสัมพันธ์ หรือในความคิดในตอนเนี้ย เป็นฝ่ายเราที่กำลังมุ่งหน้าสู่เส้นทางแห่งชัยชนะ หรือความมุ่งมั่นในเรื่องการงาน ความรับผิดชอบหน้าที่ของคุณมีพลังงานไพ่ความทุ่มเท ความขยัน ความตั้งใจในเรื่องการงาน มีพลังงานไพ่อนาคตเป็นพลังงานไพ่การ move on กาลเวลา เป็นเครื่องเยียวยา รักษาแผลใจที่ดีที่สุด กาลเวลาเป็นเครื่องคลี่คลายปัญหาไปในทิศทางที่ดีขึ้น ให้วันเวลาให้กาลเวลาเนิ่นนานสักเพียงใด วันเก่าๆมันก็คงย้อนกลับคืนมาไม่ได้ มันมีแค่ความรู้สึกที่ยังโหยหากับใครสักคนหนึ่งที่เขาไม่เคยแคร์ในความรู้สึกของเรา หรือเป็นฝ่ายเราที่กำลัง move on ออกมากับความรักที่ไม่ได้ชัดเจน ความรักที่ไม่จริงใจ ความรักที่เป็นฝ่ายเราที่ทุ่มเทให้กับเขาอยู่ฝ่ายเดียวมีพลังงานไพ่ สี่เหรียญใต้สำรับนะครับ การกลับมารักตัวเองหรือการกลับมากอดกับความรู้สึก การกลับมาเห็นคุณค่าในตัวของคุณเอง คุณเป็นคนที่กลับมาเห็นในจิตใจที่แท้จริงของเรา หรือการที่เรารักตัวเองมากขึ้น ในตอนนี้จะมีคนที่เสียใจ จะมีคนที่เสียดาย จะมีคนที่กำลังทุกข์ใจและทุกข์ทรมานใจอยู่นะ อ่า มีพลังงานไพ่ในทางเลือกที่ทำความเข้าใจ ผลลัพธ์ที่ได้ตามมานะทุกเส้นทางเดิน คุณจะเป็นคนที่กำหนดในเส้นทางเดินและโชคชะตาด้วยตัวของคุณเองนะครับ เป็นพลังงานไพ่ในตอนนี้มีพลังงานไพ่ความไม่แน่นอน เลือกว่าคุณจะเป็นใคร คุณคือคนที่กำหนดในตัวตนของคุณ คุณรู้ว่าคุณเป็นใคร คุณรู้ว่าคุณทำอะไรอยู่ คุณรู้ว่าคุณกำลังทำเพื่อใครนะ เออ มีพลังงานไพ่ ในการเป็นอิสระ การพบเจอคู่ ถึงเวลาแห่งการผจญภัย ทั้งสองคนหรือการที่คุณได้กับเขา ได้มาพัฒนาในความรัก ในความสัมพันธ์ในช่วงนี้สำหรับบางท่านอาจจะเป็นการที่ได้พบเจอคนที่ใช่ พบเจอกับคนที่เข้าใจ พบเจอกับคนที่เหมือนเข้าอกเข้าใจ ต่างฝ่ายต่างแคร์ในหัวใจ ซึ่งกันและกันนะครับ เป็นพลังงานไพ่ทีวัด ทีวัดคือพลังงานไพ่ความเป็น อิสระความเป็น ความยุติธรรมในตัวของคุณเองนะคุณเป็นคนที่รักความยุติธรรมและมีความเป็นผู้นำในตัวเองสูงและคุณรู้ว่าอะไรที่ควรที่จะเชื่ออะไรที่ควรไม่เชื่อหรือการที่เรา เราสนใจในสิ่งที่เราหวังไว้ในตอนนี้นะความสำเร็จในตอนนี้ความสำเร็จกำลังเข้ามาในสิ่งที่คุณตั้งใจในสิ่งที่คุณลงมือทำในสิ่งที่คุณลงแรงนะครับ ความรักช่วงนี้เป็นยังไงของชาวธาตุดินมีพลังงานไพ่การฝ่าฟันการเผชิญหน้าคุณอาจจะเผชิญหน้ากับทุกปัญหาหรือไม่ว่าจะเป็นเรื่องความรักความไม่เข้าใจคุณเป็นคนที่เคลียร์อย่างชัดเจนในความรู้สึกของคุณตอนเนี้ยเป็นฝ่ายเราที่เหมือนคงไม่ง่ายเหมือนแต่ก่อนแล้วกับคนคนหนึ่งที่ทำให้เราผิดหวังให้เราเสียใจเป็นฝ่ายเราที่นิ่งเป็นฝ่ายเราที่โฟกัสถึงเรื่องของตัวของเราเองซะมากกว่าคนที่อยู่ในความรักความสัมพันธ์มีพลังงานไพ่ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูธาตุลมกุมตุลเมถุนธาตุน้ำกรกฎมีนพฤศจิกธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะเป็นพลังงานไพ่คนที่เข้ามาในความธาตุดินกันพฤษภมังกรนะครับ คนที่เข้ามาในความรักความสัมพันธ์หรือคนอดีตที่ผ่านมากำลังแอบสืบแอบส่องอยากกลับมาเป็นครอบครัวที่อบอุ่นคุณกับเขาเคยพูดคุยถึงเรื่องอนาคตร่วมกันเขาอยากกลับมามีแบบแผนเขาอยากกลับมาเป็นคนที่คุ้นเคยคนใหม่ที่กำลังกลับมาเป็นคนที่คุ้นเคยตอนเนี้ยให้วันเวลาหรือการเวลาในตอนนี้ของเขาเขายังเอาคุณออกจากความคิดเขายังเอาคุณออกจากความรู้สึกของเขาไม่ได้นะในตอนเนี้ยมันเหมือนกับการที่เขาไปเรียนรู้โลกใหม่เรียนรู้สิ่งต่างๆมามีข้อเปรียบเทียบมีข้อชั่งใจในความคิดของเขาว่าใครคือคนที่สำคัญที่สุดในหัวใจของเขาในตอนนี้เป็นเพราะแห่งการเฝ้ารอคอยเวลารอคอยโอกาสรอคอยจังหวะที่คุณกับเขาได้มาปรับความเข้าใจได้มาเคลียร์ใจกันตอนนี้เขาอาจจะเป็นฝ่ายที่กลัวคุณไม่ให้อภัยกับสิ่งที่ เขาทำผิดไว้กับคุณนะสำหรับบางท่านอาจจะมีการที่ได้พบเจอกับคนที่รอคอยกันมาแสนนานความรู้สึกเดียวกันความผูกพันเดียวกันการสร้างอนาคตความเป็นครอบเป็นครัวนะครับอาขอดูพลังงานไพ่อดีตที่ผ่านมาของชาวธาตุดินก่อนนะครับว่าอดีตที่ผ่านมาความรักของคุณเป็นเช่นไรนะมีพลังงานไพ่ Queen of Pentacles ราชินีถือเหรียญหรือคุณอยู่กับใครเนี่ยคุณเป็นคนที่ support ในเรื่องการเงินดูแลเสื้อผ้าหน้าผมแก่เขาหรือการที่เรามีความมั่นใจเราเป็นคนที่เก่งในเรื่องการวางแบบแผนในเรื่องการเงินคุณเป็นคนที่มีความเก่งในตัวของคุณเองคุณเป็นคนที่มีเสน่ห์คุณเป็นคนที่มี ทุกสิ่งทุกอย่างได้ด้วยตัวของคุณเอง King of Cup เป็นพลังงานพ่อไม้ไม่ไม้เป็นพลังงานไพ่การที่ ในวันหนึ่งที่คนคนหนึ่งไม่แคร์ในหัวใจคุณอาจจะกลับมาถือหัวใจหรือถ้วยแห่งความรู้สึกถ้วยใบนี้หัวใจดวงนี้อยากที่จะมอบให้คนที่รู้ค่าให้กับคนที่เห็นค่าคนที่ไม่ใช่ก็ต้องปล่อยเขาไปรอคนที่ใช่สำหรับเรามีพลังงานไพ่สามดาบความผิดหวังความเศร้าความเสียใจ การตกอยู่ในสถานการณ์ความรักที่เป็นมือที่สามหรือเขาดึงคนอื่นเข้ามาในความรักในความสัมพันธ์หรือตอนนี้มีคนที่เจ็บปวดกับคำพูดคำจาหรือการกระทำที่เขาทำไว้กับคุณในวันนั้นมีพลังงานไพ่ Page of Wands คนที่ทางไกลคนที่ต่างกันอยากทักทายติดต่อกลับมาในความรักในความสัมพันธ์ King of Pentacles ราชาถือเหรียญเสียดายสิ่งดีๆที่วันนั้นที่คุณกับเขาเคยเป็นคู่ King Queen กันนะเป็นคนที่มีมีทุกสิ่งทุกอย่างร่วมกันดูแลและเอาใจใส่ซึ่งกันและกันแต่ในตอนนี้มีคนที่อยากกลับมาขอโอกาสการง้อขอคืนดีของคนอดีตที่ผ่านมาเขาอยากบอกคุณว่าเขาเสียใจกับการกระทำที่ผ่านมาที่ทำให้ปัญหาและเรื่องราวทุกสิ่งทุกอย่างเป็นฝ่ายคุณที่หันหลังให้กับเขาในวันนั้นเป็นฝ่ายเขาที่กำลังตามหาความรู้สึกของเขาในตอนนี้ในวันที่คุณนิ่งในวันที่คุณหยุดเดินตามเขาจะมีคนที่วิ่งตามหาหัวใจที่ขาดหายไปของเขามีพลังงานให้ความอึดอัดความไม่สบายใจความปกปิดหรือการที่คนอดีตปกปิดกับความรู้สึกที่แท้จริงว่าเขารักคุณมากแค่ไหนว่าเขาแคร์คุณมากแค่ไหนหรือในตอนนี้เขาอาจจะไม่มีหน้าที่จะกลับเข้ามาในความรักในความสัมพันธ์เพราะกับสิ่งที่ผ่านมาเป็นฝ่ายเขาที่ทำเจ็บไว้กับคุณเยอะทำเจ็บไว้กับคุณมากผิดคำพูดไม่รู้ต่อกี่ครั้งต่อกี่ครั้ง Knight of Wands Knight of Wands เป็นพลังงานไพ่การเดินทางทุกสิ่งทุกอย่างความ ความเสมอต้นความเสมอปลายเป็นเครื่องพิสูจน์คนคนหนึ่งที่เข้ามาในความรักในความสัมพันธ์ในวันที่ห่างกลับมาเห็นค่าในวันที่ใกล้กลับไม่เคยเห็นคุณค่าในวันที่ห่างกลับมาเห็นค่าในสิ่งดีๆที่เราเคยมอบให้ในสิ่งดีๆที่เราเคยห่วงใยกับเขาในวันนั้นมีพลังงานไพ่ The Emperor ชาวเมษธาตุไฟคนที่เกื้อหนุนคนที่เกื้อกูลคนที่ห่วงใยเขาดูแลเขาเหมือนพ่อดูแลลูก The Sun ความสุขความสำเร็จความสมหวังเขาอยากกลับมามีความอบอุ่นเขาอยากกลับมามีความรู้สึกเดียวกันอีกครั้งหนึ่งในตอนเนี้ยเขาอยากเห็นหน้าและพบเจอกับคนที่แคร์เขาในวันนั้นในวันเนี้ยมีคนที่รู้ใจตัวเองแล้วว่าเขาแคร์คุณมากแค่ไหนในวันที่คุณถอยห่างในวันที่คุณเดินจากลามีคนที่กำลังทุกข์มีคนที่กำลังเศร้ามีคนที่กำลังเจ็บปวดในวันนั้นทำไมเขาถึงทำให้ความรู้สึกของคุณต้องเจ็บปวดในวันนั้นฝ่ายเขารู้แล้วนะว่าตอนเนี้ยเขาก็เจ็บปวดไม่แพ้กับคุณในตอนนี้ที่รู้สึกถึงความภาครักแห่งความรู้สึกทุกสิ่งทุกอย่างคือการพบเจอพบเจอพัดภาคผิดหวังในตอนเนี้ยมีคนที่รู้แล้วว่าความทุกข์แห่งความพัดภาคแห่งรักเป็นเช่นไรหรือในตอนเนี้ยเขาเจ็บปวดมากที่ไม่ได้บอกรักกับคนที่เขารักอีกแล้วนะมีพลังงานไพ่สี่ไม้เท้า การลงหลักการปักฐานการสร้างอนาคตการสร้างอนาคตไปร่วมกันนะจติกชาวตุลลัคนาตุลกฎแห่งความยุติธรรมยุติธรรมเสมอหรือคำมั่นคำสัญญาในวันนั้นที่เขาผิดคำสัญญายังอยู่ในความรู้สึกของเขาคนที่ผิดสัจจะคนที่ผิดคำพูด จะไม่มีใครที่เชื่อใจเขา หรือเขาอาจไปพบเจอใคร ใครคนนั้นก็ไม่ได้เชื่อใจเขา หวังผลประโยชน์ในเรื่องตัวของเขาหรือการเงินของเขา หรือในตอนนี้เป็นฝ่ายเขาที่คิดถึงคำมั่นคำสัญญา มันยังมีคำมั่นคำสัญญาที่ยังค้างคาใจของเขาในวันเนี้ย เขาอยากกลับมาแก้ไขในคำมั่นคำสัญญาที่เขาทำผิดไป เขาขอโทษนะ ขอโอกาสให้กับเขาได้กลับมาเริ่มต้นความคิดถึงกำลังเดินทางมาหาคุณ หรือเขาฝากความคิดถึงมากับสายลม ให้ช่วยพัดพาความรู้สึกเดียวกันกลับมา หวนคืนมาในความรักในความสัมพันธ์ หรือเขาอาจจะเป็นฝ่ายที่กำลังโหยหาคุณหนักมาก ในตอนนี้หลับตาลงครั้งใด คิดถึงคุณฝันถึงคุณลืมคุณไม่ลง ในตอนนี้มันเหมือนกับการที่เขาอาจจะเป็นฝ่ายที่ กำลังคิดถึงเรื่องราวดีๆในหัวของเขามีแต่เรื่องคุณอยู่ในความรู้สึกของเขานะ Two of Cups ความรู้สึกที่ยังผูกพัน เขาอยากพบเจอกับคุณ เขาอยากมองตา เขาอยากบอกว่าเขารักคุณมากแค่ไหนในวันที่ไม่มีคุณ ในตอนเนี้ยคนที่แคร์กัน คนที่รักกัน เขาจะใช้คำพูดคำจาที่ไม่ทิ่มแทงใจกับคนที่เรารัก เป็นพลังงานไพ่ความผูกพันและความผูกมัด จิตเดียวกันใจเดียวกัน หัวใจสองดวง ที่เต้นเป็นจังหวะรวมเป็นหนึ่งเดียวในความรักและในความรู้สึก ซึ่งกันและกันนะ Wheel of Fortune โชคชะตา วันเวลาเป็นเครื่องพิสูจน์คนคนหนึ่งที่กลับเข้ามาในความรัก ในความสัมพันธ์โชคชะตาเปลี่ยนวันเวลาเปลี่ยน ทุกสิ่งทุกอย่างเปลี่ยนแปลงได้คำมั่นคำสัญญา คำผูกพัน คำผูกมัด หรือมีคนที่อยากพบเจอกับคุณในทุกๆวันในทุกห้วงวันเวลาที่เป็นของคุณลืมตาตื่นขึ้นมา แล้วพบเจอกับคุณเป็นคนแรก คนที่เอาใจใส่ คนที่ดูแล คนที่สัญญา คนที่พร้อมที่จะเคียงข้างกันไปนะ เป็นไพ่แห่งการที่เขาอยากกลับมาสัญญาและขอโทษกับวันนั้นที่เขาทำผิดไปนะ โชคชะตาและวันเวลานำพาให้เราได้มาพบเจอการก้าวเหรียญความสดใสโสดสวยรวยหล่อในแบบของคุณ ความเป็นอิสระความมั่นใจในตัวของคุณเอง คุณเป็นคนที่มีแบบแผนและมีไลฟ์สไตล์เป็นของตัวเองนะ คุณเป็นคนที่มีความคิดและความมุ่งมั่นเป็นของตัวเอง คุณเป็นคนที่ทำอะไรแล้ว คุณเป็นคนที่ทำให้ถึงความสำเร็จและเป้าหมายในตัวของคุณเอง มีพลังงานไพ่ The Tower คนที่เกิดวันอังคาร การจับได้การโป๊ะแตกความรู้สึกที่พังไปแล้ว มันก็คงเอากลับคืนมาไม่ได้นะ มันยังมีความหวาดระแวงหรือความหวาดกลัวหรือการที่เขากลัวคุณไม่ให้อภัยหรือกับสิ่งที่เขาทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างแตกหักพังไปมันจะกลับมาเหมือนเดิมได้หรือเปล่านะครับ เป็นพลังงานไพ่ความจริง ความชัดเจนเขายอมรับผิดกับการกระทำกับสิ่งที่เขาทำมา เป็นไพ่ของการที่คุณไปรับรู้ความจริงมากับอดีตที่ผ่านมา หรือการที่ในตอนนี้มีคนที่อยากกลับมาเคลียร์ใจ อยากมาชัดเจนกับคุณนะอ่า ขอดูพลังงานไพ่ในปัจจุบันของชาวธาตุดินนะครับ ว่าความรักในปัจจุบันเป็นเช่นไรบ้างนะอ่ะ ขอเช็คพลังงานไพ่ในปัจจุบันของคุณนะครับ ขอเช็คพลังงานของไพ่ในปัจจุบันของชาวธาตุดินมีพลังงานไพ่เจ็ดถ้วย ความฝันความหวังทุกคนมีความฝัน ทุกคนมีความหวัง ทุกคนมีสิ่งที่อยากจะทำในสิ่งที่เป็นของเราเอง มีไพ่พลังงานไพ่การที่การพบเจอกับคนที่เข้ามาร่วมความฝันร่วมความหวัง มีการที่พูดคุยและการที่พบเจอกันนะ เจ็ดถ้วยเนี่ยคุณจะเป็นคนที่เลือกโอกาสที่ดีที่สุดให้กับตัวของคุณเองนะครับ เป็นพลังงานพ่อไม้แม่ไม้หรือในช่วงนี้อาจจะมีสำหรับบางท่านอาจจะได้พบเจอกับคนที่เคยผิดหวังเคยเสียใจหรือเป็นพลังงานพ่อไม้แม่ไม้ Two of Cup ความผูกพันความผูกมัด มีไพ่ของการที่ทุกสิ่งทุกอย่างการพบเจอกันไม่ใช่เรื่องบังเอิญที่เราได้มาพบเจอกัน ทุกคนมีกรรมสัมพันธ์ร่วมกันมา มีการกระทำร่วมกันมาทุกคนนะ เป็นพลังงานไพ่การที่ในตอนเนี้ยมีไพ่ของการที่วันหนึ่งที่เราหมด ความรู้สึกซึ่งกันและกันก็ต้องปล่อยมือ แต่ในวันนี้มีคนที่อยากกลับมาหรือการที่ได้พบเจอคู่คนที่เข้าใจคู่คนที่ใช่ The Chariot กรกฎลัคนากรกฎต่างชาติต่างถิ่นแดนไกลต่างภาษาต่างวัฒนธรรมคนที่ทำงานเกี่ยวกับด้านการเดินทางหรือคนที่อายุเยอะกว่าคุณหรือคนที่อายุมากกว่ากันหรือที่เป็น The Empress สำหรับท่านชายจะเจอคนที่เข้ามาเกื้อหนุนเกื้อกูลดูแลห่วงใยผูกพันกับคุณนะมีพลังงานไพ่หกเหรียญหกเหรียญเป็นพลังงานไพ่การช่วยเหลือหรือการที่เป็นผู้ให้และเป็นผู้ได้รับพอๆกันหรือมีผู้ใหญ่ที่คอยช่วยเหลือในเรื่องการงานของคุณอยู่หรือการที่มีคนที่เข้ามาขอโอกาสการพัฒนาในความรักในความสัมพันธ์ของคุณมีพลังงานไพ่การเดินจากการถอยหลังการหันหลังให้กับความรู้สึกกับอดีตที่ผ่านมาในวันที่คุณถอยในวันที่คุณเดินจากมีคนที่อยากย้อนกลับมาในความรักในความสัมพันธ์มีคนที่คิดถึงคุณสำหรับบางท่านอาจจะได้พบเจอกันมีการคิดถึงซึ่งกันและกันมีความฝันร่วมกันมีการเดินทางในอนาคตข้างหน้าของคุณนะมีพลังงานไพ่ความเครียดความกดดันความคิดเยอะความคิดมากมีไพ่ของคนที่นอนไม่หลับเขาอยากเข้ามาในความรักในความสัมพันธ์อยากพัฒนาในความรักในความสัมพันธ์คนคนนี้อาจจะเป็นคนที่มีความมุ่งมั่นคนที่มีความมุมานะคนที่มีความตั้งใจในเรื่องการงานของเขา หรือสำหรับบางท่านอาจจะพบเจอกันในสายงานเดียวกันหรือเพื่อนแนะนำให้คุณกับเขาได้มาพบเจอกันนะมีพลังงานไพ่ The Hermit ชาวกันย์ลัคนากันย์ Victory แห่งความสำเร็จเส้นทางเดินแห่งชัยชนะมีคนที่อยากมาร่วมในเส้นทางเดินเรื่องราวในเรื่องความรักระหว่างคุณกับเขาเขาอยากมีคุณในทุกเส้นทางเขาอยากมีคุณในทุกทางเดินเขาอยากมีคุณในทุกความฝันเขาอยากมีคุณในทุกความหวังของเขานะในตอนเนี้ยคุณอาจจะได้พบเจอกับคนนี้แล้วนะในตอนเนี้ยเขาจะเข้ามาเหมือนรักคุณมากแคร์คุณมากคนคนนี้อาจจะเดินหน้าทักทายติดต่อมาในความรักในความสัมพันธ์นะอ่าขอดูพลังงานไพ่ใน แนวโน้มความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขานะครับ ขอเช็คพลังงานไพ่ในแนวโน้มความสัมพันธ์ มีไพ่ของหกถ้วยนะหกถ้วยคือคนเก่าๆคนเดิมๆคิดถึงวันเก่าคิดถึงวันเดิมที่เคยมีคุณในวันนั้นมีการที่อยากวนกลับอยากหวนคืนกลับมาในความรักในความสัมพันธ์แต่ตอนเนี้ยคุณจะถามกับความรู้สึกของตัวคุณเองว่าคุณยังพร้อมที่จะให้โอกาสกับคนที่เคยทำให้เราผิดหวังให้เราเศร้าให้เราเสียใจผิดคำพูดในวันนั้นกลับเข้ามาในชีวิตของเราอีกหรือเปล่ามีพลังงานไพ่ความเครียดความกดดันความคิดเยอะความคิดมากหรือคนอดีตที่ผ่านมากำลังคิดเยอะกำลังคิดมากว่าโอกาสมันอาจจะเป็นโอกาสที่น้อยที่ได้พบเจอกันหรือการที่ในวันเนี้ยมีคนที่กำลังเจ็บปวดในวันที่ไม่มีคุณมันอาจจะเป็นฝ่ายเขาที่หลับตาลงเมื่อไหร่เจ็บปวดทุกครั้งในวันที่คิดถึงคุณนะมีพลังงานไพ่ The Hermit ชาวกันย์ลัคนากันย์เป็นแสงตะเกียงแห่งการนำทางหรือช่วงนี้อาจจะไปเติมน้ำมันตะเกียงเพื่อเพิ่มแสงสว่างแก่การนำทางหรือความโดดเดี่ยวความเหน็บหนาวความอ้างว้างมีคนที่รู้แล้วว่าความโดดเดี่ยวความเหน็บหนาวความอ้างว้างเป็นเช่นไรในวันที่เขาไม่เหลือใครเลยมีเป็นพลังงานการที่ในตอนเนี้ยเขากำลังคิดถึงคุณมากเขาอยากกลับมาคุณคือถ้วยแห่งความเติมเต็มคุณคือถ้วยแห่งความรู้สึกของเขา The Empress คุณคือคนที่พิเศษที่สุดในตอนนี้ของเขานะในตอนเนี้ยเขาอาจจะเป็นฝ่ายที่มาวิงวอนอ้อนวอนขอร้องให้คุณเปิดโอกาสให้คุณให้อภัยกับในสิ่งที่เขาทำผิดพลาดไป The Hierophant เป็นพลังงานไพ่พระสิ่งศักดิ์สิทธิ์การตื่นรู้คำมั่นคำสัญญาคำอธิษฐานหรือเขาอาจจะไปอธิษฐานขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ดลจิตดลใจให้คุณเปิดโอกาสให้คุณให้อภัยกับในสิ่งที่เขาทำผิดพลาดไปนะมีพลังงานไพ่ Queen of Cups ราชินีถือถ้วยหัวใจดวงนี้ถ้วยใบนี้ความรู้สึกนี้เราไม่อยากที่จะเสียใจกับเรื่องความรักเราไม่อยากให้ใครมาทำร้ายจิตใจเราคนที่รักเขาจะแคร์กับหัวใจดวงหนึ่งที่ที่เป็นความผูกมัดความผูกพันความเข้าใจความเอื้ออาทรการดูแลความรักยังไม่สิ้นสุดในวันที่รักกันเราต้องใช้วันเวลาและสิ่งต่างๆร่วมกันมีทั้งความหวังมีทั้งอนาคตมีทั้งความมุ่งมั่นมีทั้งการที่มีการแก้ปัญหาแก้ไขปัญหาไปด้วยกันนะมีพลังงานไพ่หนึ่งเหรียญ สิ่งดีโอกาสดี The Tower การจับได้หรือการโป๊ะแตกในความรักในความสัมพันธ์หรือคนที่ทำงานเกี่ยวกับงานช่างงานซ่อมบำรุงได้นะมีพลังงานไพ่ในตอนนี้ The Tower คือการที่แตกหักพังไปคุณอาจจะยังยังไม่เชื่อมั่นยังไม่ไว้ใจเขาเพราะกับสิ่งที่เขาทำไว้กับเรามันอาจจะมากมายในความรู้สึกของเรานะมีพลังงานไพ่หกเหรียญการช่วยเหลือหรือการที่เขาขอกลับมาขอความช่วยเหลือในเรื่องการเงินกับคุณมีพลังงานไพ่การกลับมาคลั่งรักกับคุณนะในตอนนี้มันเหมือนกับการที่เขาไม่ยอมจากคุณไปไหนเป็นพลังงานไพ่กิเลสความรักความโลภความโกรธความหลงความพันธนาการเขาไม่ยอมจากคุณไปไหนเขาเหมือนติดแงกอยู่พลังงานไพ่ ในตอนเนี้ยเขากลับมาเนี่ยเขาจะไม่จะไม่ให้คุณต้องเสียใจกับเขาอีกแล้ว ในตอนนี้เป็นฝ่ายเขาที่ทุกข์ทนทรมานใจในตอนนี้ของเขานะ มีพลังงานไพ่แปดเหรียญนะครับ เป็นพลังงานไพ่สิบถ้วย สายใยแห่งความรักสายใยแห่งความผูกพันที่ยังตัดกันไม่ขาดสายน้ำที่ไม่มีวันหวนคืน สายน้ำที่ไม่มีวันตัดกันขาดนะ สายใยแห่งความผูกพันที่ยังผูกพันกันอยู่ สำหรับบางท่านอาจจะมีลูกด้วยกัน หรือยังตัดกันไม่ขาดได้นะ มีพลังงานไพ่การที่ได้พบเจอกันใหม่ ได้พบเจอสิ่งดีๆ คนเก่าๆคนเดิมๆ อาจจะเป็นการที่คุณกับเขายังมีผลวิบากกรรมร่วมกันที่ยังต้องมาเจอกัน ที่ยังต้องมาเหมือน ใช้เวรใช้กรรมร่วมกันนะ ในตอนนี้มันเหมือนกับมีพลังงานไพ่พระ คือการที่คุณอาจจะเขาอาจจะมีการตื่นรู้การมีสติในตอนนี้ของเขานะ ในวันที่เขาด้วยแรงรัก ด้วยแรงอธิษฐานนำพาให้คุณกับเขาได้กลับมาพบเจอกัน หรือสำหรับบางท่านอาจจะได้พบเจอกับคู่คนที่เคยอธิษฐานขอพรร่วมกันมาจากอดีตชาติ คนเก่าๆคนเดิมๆ คนที่คุ้นเคย คนที่คุ้นตา คนที่เข้าใจ และคนที่ผูกพันกันนะครับ อ่ะขอดูพลังงานไพ่ใน สรุปและแนะนำให้กับชาวธาตุดินนะครับ ขอไพ่สรุปและแนะนำให้กับชาวธาตุดินกันย์พฤษภมังกรมีพลังงานไพ่เด็กถือถ้วยนะ เป็นพลังงานไพ่โอกาสการเริ่มต้น โอกาสที่เป็นของเราสิ่งต่างๆ ความรู้สึกก็คือของเรา ทุกสิ่งทุกอย่างเราจะเป็นคนที่กำหนดในความรู้สึกของเราเองนะ มันมีทั้งอารมณ์และความรู้สึกมากมายในตัวของเรา แต่เราจะเป็นคนที่เลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้กับตัวของเรา มีพลังงานไพ่ความพยายาม ความไม่แน่นอน ทุกสิ่งทุกอย่างไม่มีอะไรที่ได้มาง่าย ทุกสิ่งทุกอย่างก็ไม่มีอะไรที่แน่นอน ความรักก็เช่นกัน ความรักในวันที่หมดรักในวันที่สุดจะยื้อในวันที่สุดจะรั้ง ก็ต้องปล่อยมือกันไปนะ มีพลังงานไพ่ Devil Devil เป็นพลังงานไพ่ความเป็น ความพันธนาการ ตอนนี้มีคนที่กำลังแอบหึงหวงหรือการที่เข้ามาคลั่งรัก หรือหวงแหนคุณนะ มีพลังงานไพ่ในเด็กถือไม้เท้า มีพลังงานไพ่หกถ้วยคนเก่าๆ คนเดิมๆกำลังเสียดายกำลังเสียใจว่าเขาเลือกเดินในเส้นทางเดินผิดไปหรือเปล่าในตอนนี้เป็นฝ่ายเขาที่เหงาหงอย เป็นฝ่ายเขาที่เศร้าใจ เป็นฝ่ายเขาที่อยากวนกลับและกลับมาเรียนรู้และมีประสบการณ์ร่วมกันอีกครั้งหนึ่งในความรักที่กลับมาเรียนรู้พัฒนาในความรัก การปรับเปลี่ยนการเปลี่ยนแปลงการจูนเข้าหากัน หรือการที่พัฒนาในตอนนี้มันเหมือนกับการที่คุณกับเขามีสิ่งที่ผูกพัน ซึ่งกันและกันมานะเป็นพลังงานไพ่การกระทำเป็นเครื่องพิสูจน์คนคนหนึ่งที่เข้ามาในความรักในความสัมพันธ์หรือเขากำลังพิสูจน์ในตัวของเขาอยู่นะครับเป็นพลังงานไพ่ใน The Chariot โอกาสในการเริ่มต้นสำหรับบางท่านอาจจะมีโอกาสในการเริ่มต้นความรักครั้งใหม่เป็นคู่คนที่สัญญาเป็นคู่คนที่พบเจอแล้วสัญญามั่นแห่งความรักซึ่งกันและกันหรือคนอดีตยังคิดถึงคำมั่นสัญญาที่ยังเคยผูกพันอยากวนกลับอยากวนคืนในความรักในความสัมพันธ์นะครับหมอโต๊ดก็ขอจบแค่นี้นะครับก็ขอฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นค่าครูให้หมอโต๊ดกันด้วยนะครับก็ขอสวัสดีกับชาวธาตุดินทุกๆท่านนะครับ